Westminster Abbey โดนแกงจากบัสสีแดง นี่ ชีเคลมว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะเรามาเปิดคลิปกันที่ Buckingham Palace นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปอยู่เพราะว่าเป็นเวลาใกล้จะ 11 โมงนะฮะ ก็คือเวลาที่เขาจะมีการเปลี่ยนกะของทหาร แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นขบวนให้เราได้ชมกันนะ คนเยอะมาก น่าจะด้วยเพราะความแบบวันอาทิตย์ด้วย นี่นะฮะ คนเยอะมากตอนนี้ ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะไปยืนอยู่ตรงน้ำพุตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน วันนี้นะฮะอากาศดีมากเพราะว่ามีแดดนะฮะ เราก็มาอยู่ฝั่งตรงข้าม Buckingham Palace แล้ว คนเป็นล้านนะฮะนี่เราก็คือมีงานเปลี่ยนแว่นให้เป็นแว่นสายตาเพื่อที่จะได้มองอย่างชัดเจน การเปลี่ยน Queen's Guard อันนี้นะฮะ ที่ว่าเขาจะมีเดินขบวนกัน ก็จะมีวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์เนาะประมาณ 11 โมง แต่ว่าถ้าวันไหนสภาพอากาศแบบว่าแย่จะไม่ได้มีการเดินขบวนที่แบบเป็นคล้ายๆการแสดงอะไรแบบนี้นะฮะ ข้างในเริ่มมีเดินเดินแล้วนะครับ มันเป็น feel เหมือนแบบในการ์ตูนดิสนีย์อะที่มันจะมีอะไรแบบเนี้ยแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะ อุ้ยมาแล้วทุกคน มาที่นี่ดูแบบบึกบึนมาก ดูแบบแข็งแรง แล้วตรงหางอะทำขนได้เลิศ อันนี้เป็นอีกขบวนหนึ่งที่ออกมานะฮะ มาทางนี้เปล่า อุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว แม่มาทางนี้ พาเหรดก็จบแล้วนะฮะ ส่วนตอนนี้นั้นเราแยกออกมาคนเดียวเพราะว่าความปวดฉี่แบบแรง เราเลยจะต้อง เดิน กลับมาที่สถานีซึ่งไกลมาก ทุกคนคอนเทนต์การเข้าห้องน้ำของเรานะฮะ เสียเงินตั้ง1 ปอนด์แรงที่สุด ความจริงมันมีให้เลือกนะ 50 เพนซ์ กับ 1 ปอนด์นะ แต่ว่าเราไม่มีเหรียญ 50 เพนซ์แล้วมันบอกว่า มันไม่ทอนเราก็มีแค่เหรียญ1 ปอนด์นะ ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะไปกันที่ Westminster Abbey โซนที่จะมี Big Ben London Eye อะไรพวกนี้นะฮะ เรากำลังเดินไปที่ bus stop อยู่เพื่อที่จะไปตรงนั้น เรามาถึงที่ Westminster Abbey แล้วนะฮะ หน้าตาคล้ายๆ Notre Dame ที่ปารีสเลย เราก็เดินมากันตรงข้ามกับ London Eye เลย นี่ คือเมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปถ่ายที่บิ๊กเบนนะ เป็นเพราะว่าบนสะพานตรงเนี้ย คนเยอะมากแบบมหาศาล เราก็เลย มามุมตรงนี้ก่อนละกัน ซึ่งมุมตรงนี้ นี่ไม่มีคนเลย เป็นสไตล์ว่าง ก็จะได้ถ่ายรูปแบบ private ปังๆ นี่นะฮะทุกคนเมื่อกี้เราก็กลับมาถ่ายกันที่บิ๊กเบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้รูปที่น่าพึงพอใจ ส่วนด้านนู้น London Eye เราก็ถ่ายจากด้านนี้ไปด้านนู้นแล้วกัน คือจริงๆคนมันก็เยอะนะ แต่ว่า มันก็มีช่วงที่เนี่ยว่างโล่งๆบ้าง แต่ถ้าสำหรับข้างนู้นก็คือจะมีแค่เนี่ยอะไรตรงนี้ ที่โล่งๆ แต่นอกนั้นก็มีคนยืน คือเอาง่ายๆมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะมาก แต่ว่าสำหรับคนที่ถ่ายรูปจริงๆที่แบบเกาะกับไอ้ตรงสีเขียวๆเนี่ย จะมีไม่ได้ มากมาย หรือมีก็เป็นแบบถ่ายเร็วๆอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับคือส่วนใหญ่เขาก็เดินผ่านแล้วก็หาจังหวะเอา ล่าสุดเราเดินลงสะพานมา แล้วก็เลี้ยวมาทางด้านขวานะ ก็จะได้มุมสุดปังตรงนี้เลยนี่ เห็นบิ๊กเบนกับ เขาเรียกว่าอะไรนั้นอะ ข้างๆอะนั่นแหละ แบบจัดเต็ม ติดที่ว่าตรงนี้มันจะมีซ่อมๆนิดหน่อยนะฮะ
ว้าวพี่ดี
ทุกคนล่าสุด ก็ได้มีการโดนแกงจากบัสสีแดงไม่รู้ว่า เราขึ้นผิดหรืออะไรยังไงแต่เรา ก็เลย ลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเที่ยงในเวลาบ่าย 2 โมงที่
งั้นเดี๋ยวแถวนี้
Shake Shack
จะไป
กัน
Shake Shack แล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่หนึ่งสีชมพู เดินตรงไหน
ซึ่ง Shake Shack เนี่ยเราแบบว่าอยากกินมานานแล้วเพราะว่ามาลอนดอนครั้งนู้น
ไปเร็วเร็วเร็ว
มาลอนดอนครั้งนู้นก็ ไม่ได้กินไม่ใช่อะไรเพราะลืมแล้วก็มีแบบครั้งที่ไปจริงๆมันมีที่สิงคโปร์ด้วยแต่ว่าก็ลืมอีกครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เราจะได้กินสักที5 4 3 2 1ทันไหม ไปไป มาแล้วจ้า
ทำไมมันใส่ชีสให้น้อยวะ
นี
ปก่ติได้
อันนี้เป็น Shack Burger อันนี้เป็นน้องเบอร์เกอร์ไก่แล้วนี่ก็เป็นน้องเบอร์เกอร์ไก่เหมือนกันแหละ นี่
มายองเนส
คนน้องแบบว่าขนมปังนุ่มมาก ฟินมาก เรากำลังจะไปร้านคาเฟ่สีชมพูกันนะฮะไม่แน่ใจว่าชื่อร้านว่าอะไร
คิดว่าใช่
ส่วนเมื่อกี้นี้อร่อยมากฟินมากอยากจะกินอีก10 รอบ ถึงแล้วจ้า Peggy Porschen เป็นสไตล์ดอกไม้เก๋ๆ floral หวานๆ ตอนนี้นะฮะมันมีป้ายว่า please wait here ก็คือยังไม่ให้เข้าร้านนะแต่เราเล็งละ เราเล็งโต๊ะตรงนี้ไว้ละ เพราะว่าจะเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้ปังที่สุด อุ๊ยมาแล้ว น้องขนม เมนูมาแล้วจ้าจะเป็นสไตล์กระดาษ A4 แล้วก็ข้างหลังจะเป็นบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนี่เดี๋ยวจะเป็นอาหารส่วนอันนี้ พวกเค้กต่างๆอันนี้คัพเค้ก layer cake แล้วก็ classic cake แล้วก็มาการองนะมาแล้ว
Chocolate heaven.
แล้วพีชของพีชอะไรอ่ะ
ในนี้แบ่งกันแบ่งกัน Enjoy.
จริง เมื่อสักครู่เราก็ได้หากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาก็เท่านี้มี service charge ด้วยนี่
19
19.13 นะตามนี้เลยเผื่อใครอยากรู้นะ ก็มี service charge 20% เลยของที่นี่นะ
เหมือนไอ้ไทยมาเพื่อถ่ายรูป
เพราะว่า VAT ที่เนี่ยมัน เป็น 20% แล้วนะล่าสุด และตอนนี้เราก็กำลังจะไป Piccadilly Circus เพื่อไปเดินเล่นโซนโซโหอะไรแบบเนี้ย และตอนเย็นนี้เราก็คือมี plan ที่จะกลับไปกินร้านราเมงร้านนั้น ก็รอติดตามได้ แต่ถ้าไม่ได้กินก็จะฮา
ก็หนูอยากกินนะ หนูอยากกินทุกวัน
ถ้าไม่ได้กินก็จะฮาเลย โอเคไปเจอกันที่
ไปต่อกินนก
Piccadilly Circus เลย อุ้ยเนี่ยบ้านของแม่เนี่ยกริฟฟินดอร์เนี่ยบ้านของแม่เนี่ย
บ้านเดียวกับแม่
เนี่ยบ้านของแม่อะ เนี่ยเจเขาเนี่ยอยู่บ้านกริฟฟินดอร์อะ
แม่ไป
ใช่ตัวเดียวกันไหม ขอดูหน่อย ใช่แหละ นี่ ทุกคน นี่ อันนี้นะฮะ พามา ให้ดูเฉยๆ สไตล์ถ่ายรูป ทุกคนอยู่ดีๆ เราก็มาเจอร้านที่ขายของ แฮร์รี่พอตเตอร์ที่โซโหนะ ปังมากในนี้ก็มีนะ ที่ร้าน House of Spells ปังมากไม่รู้ว่ามีนะ นี่เดินผ่านมา ตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่ในซอยชานม มีร้านชานมรวมกันเยอะมาก มาดูซิว่านางเจมันจะกินร้านไหน โควาเนี่ยเหรอ โกโกวา นี่มันร้านชานมอะไรของชี มีเค้กน่ากินเยอะมาก
Dirty มัทฉะโบบา
ได้ออกมาแล้วนะฮะ
คิดคิดคิด
ชีเคลมว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้
ในโลก ในโลก
ชีเคลมแรงมาก
ฟินแรง
หลอดเป็นหลอดกระดาษนะคะ
ขอถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
เมื่อกี้เดินเข้ามาใน Chinatown ได้ไม่เท่าไหร่ ก็มาโผล่ที่ซูเปอร์จีน โซจีน มีข้าวตาชัดด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู สไตล์ไทยมันใช้ภาษาชัดปะวะ Royal Umbrella ละกัน สไตล์ไทยฮะสไตล์ไทย มีภูเขาทองตรงนู้น น้ำปลา น้ำปลาต่างๆซีอิ๊วขาว อันนี้ขนมนะฮะ นี่ดูป๊อกกี้ภาษาไทยชัดๆเลย มา มามา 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 เมนูอะไรแล้วเนี่ย ล่าสุดสไตล์ทัวร์จีนอย่างเราเมื่อกี้นี้ หลังจากที่ไป ซูเปอร์ของจีนเสร็จแล้วก็ไปที่เทสโก้กันนะครับ แล้วระหว่างที่เราอยู่ในนั้นนะฮะตอน6 โมงเป๊ะ ไม่ใช่สิ ตอน5:50เขาก็เริ่มเตือนละว่า อีก10 นาที จะปิดแล้วนะ จนอีก5 นาทีก็เตือนอีก อีก5 นาทีจะปิดแล้วนะ self service only อะไรอย่างเงี้ย ไล่สุด คือเขาแบบตรงเวลามากแบบว่าอย่าได้เลี้ยวกลับไป ถ้าลืมอะไรเงี้ย อย่าได้เลี้ยวกลับไปไม่งั้นโดนแน่ และนี่คือ สิ่งที่เราได้มา จัดเต็มสุดๆ ทำอาหารได้ไหม ทำอาหารไปได้อีกหลายวันเลย และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกันที่ร้านราเมงคาน โน่นไง Kanada-Ya ที่นางเจฝันถึง แดน เรามาอยู่หน้าร้านแล้วนะฮะ แต่ทำได้แค่ต่อคิว รอประมาณ 15 นาทีนะทุกคน มาแล้วจ้า
ชุดโกโกวาที่น้องอยาก ไข่จ้า
เราสั่งเมนูทงคตสึเอ็กมาทั้ง 3 อัน
ก็จะมีแค่ที่ลอนดอน
เลยนะ จะ Exclusive for London นะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่า รสชาติมันจะสู้ที่ไทยได้หรือเปล่า
หาให้ไหม
เบอร์เตอร์ อืม ซุปเข้มข้นมากฮะ ถือว่าผ่านแล้วกันนะฮะ ถือว่าผ่านอร่อยไหมแม่
อร่อยจ้ะ
วันนี้ขอปิดคลิปไปพร้อมกับการ แกะห่อเล
ชิมสิ